ตั้งแต่ก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมจะเริ่มต้นขึ้น บรรยากาศในประเทศไทยก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น พลังใหม่และความหวังครั้งใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้น และท่ามกลางกระแสทั้งหมดนั้นมีชื่อหนึ่งที่ดังที่สุดไม่ใช่แค่ในไทยแต่ในสายตาแฟนบอลทั่วเอเชียต่างยกให้เป็นดาวรุ่งอนาคตไกล ชื่อนั้นคือ จู๊ด เบล จัดเบล ผู้เล่นที่มีเทคนิคยอดเยี่ยมความเร็วการควบคุมบอลที่เหนือระดับและพลังของความเป็นดาวรุ่งที่กำลังขึ้นทำให้เขากลายเป็นอาวุธลับที่ทุกคนเชื่อว่าทีมชาติไทยจะกลับมาเป็นตัวเต็งคว้าเหรียญทองซีเกมอีกครั้ง ประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเต็มไปด้วยความเร่าร้อนและพลังแห่งความมุ่งมั่น แต่ครั้งนี้ความคาดหวังสูงยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่เพียงเพราะชื่อของจู๊ด เบลเท่านั้นแต่เพราะโครงสร้างทีมที่สมดุลและการเตรียมทีมที่ดีที่สุดจากทีมสตาฟ ซึ่งออกแบบมาเพื่อทัวร์นาเมนต์นี้โดยเฉพาะ แฟนบอลต่างประหลาดใจเมื่อเห็นจู๊ด เบลกลับมาแต่ยิ่งไปกว่านั้นคือการกลับมาของ 5 ดาวเด่นทีมชาติไทยที่ทำให้ทีมชุดนี้แข็งแกร่งราวกับเสาหลักที่รองรับความหวังของทั้งประเทศ การกลับมาของจู๊ด เบลถูกต้อนรับด้วยความตื่นเต้นและความภาคภูมิใจ เขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องทั้งการคุมเกมแดนกลางการพาบอลขึ้นหน้าการจ่ายคมกริบและการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องมีบอล off the ball จนคู่แข่งต้องหนักใจนักวิจารณ์ต่างเชื่อว่าหากเขารักษาฟอร์มได้ต่อเนื่อง ทีมชาติไทยมีโอกาสสูงมากที่จะทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศของซีเกม นอกจากเขาแล้วนักเตะคนอื่นอย่างเทราวัฒน์ สุริยกิจ นนทพล สัจใจและพิราวุธต่างกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้ทีมนี้แข็งแกร่งที่สุดชุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ เหมือนอาคารที่สร้างขึ้นบนฐานที่แข็งแรง ซึ่งความหวังของคนทั้งชาติฝากไว้ ฟุตบอลซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจหมายถึงการลดกรอบ ทีมชาติไทยจึงให้ความสำคัญกับทุกมิติของเกม ไม่ว่าจะเป็นแท็กติกเทคนิคความฟิตและสภาพจิตใจทีมงานโค้ชวางหมากโดยยึดจู๊ด เบลเป็นศูนย์กลางเน้นเกมเร็วการต่อบอลสั้นการใช้พื้นที่ริมเส้นและครองบอลเป็นหลักไทยเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องความเทคนิคอยู่แล้ว แต่ปีนี้เพิ่มเติมความแข็งแกร่งและความเร็ว เพื่อรับมือเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ กระแสแฟนบอลล้นหลามไม่ใช่เพียงเพราะจู๊ด เบลกลับมาแต่เพราะทุกคนเชื่อว่าไทย มีสิทธิ์คว้าแชมป์จริง ร้านกาแฟ สนามบอล และโซเชียลเต็มไปด้วยบทสนทนาว่า ปีนี้แชมป์ต้องเป็นของเราฮาชอแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจู๊ด เบลมาแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย U23 และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีเกม 2025 ติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว ดาวเด่นทั้ง 5 คนมีเรื่องราวของตัวเอง เช่นเทราวัฒน์มิดฟิลด์ตัวรับที่เป็นเหมือนกำแพงคอนกรีต ไม่เพียงแค่สกัดบอลเก่งแต่ยังวางบอลยาวได้แม่นยำจนกลายเป็นตัวเร่งเกมรุก สุริยะกิตติความเร็วสูงที่สร้างความปั่นป่วนทุกครั้งที่ลากบอลขึ้นหน้า นนพลกองหน้าที่มีความนิ่งการจบสกอร์เฉียบขาดสัดใจกองหลังที่ไว้ใจได้ในทุกจังหวะสุดท้าย และพิราวุธผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่หลายคนมองว่าแข็งแกร่งดัง ใจมังกร เพราะรีเฟล็กและความมั่นใจเกินวัย เมื่อโปรแกรมการแข่งขันถูกประกาศ แฟนบอลทั่วประเทศก็ตั้งตารอดูว่า ไทยลงสนามวันไหนช่องไหนถ่ายทอดสด ช่องทีวีและแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างเตรียมระบบไว้แบบจัดเต็ม มีทั้งวิเคราะห์ก่อนแข่งหลังแข่งไฮไลท์รวมถึงความเห็นจากนักเตะเก่าเพื่อให้แฟนบอลได้รับประสบการณ์เต็มอิ่มที่สุด บรรยากาศของซีเกมเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่ปีนี้ไทยไม่ได้มาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน แต่มาเพื่อคว้าแชมป์ ทีมคู่แข่งรู้ดีว่าการเจอไทยไม่ใช่งานง่าย เพราะไทยไม่ใช่แค่ทีมเทคนิคแต่เป็นทีมที่เล่นด้วยหัวใจนักวิเคราะห์ฟุตบอลเอเชียต่างยกให้ทีมไทยเป็นตัวเต็ง และเชื่อว่าการมีจู๊ด เบลในฟอร์มที่ดีสามารถเปลี่ยนรูปเกมได้ทุกเมื่อ ศูนย์ฝึกฟุตบอลทั่วประเทศเต็มไปด้วยเด็กๆที่ออกมาวิ่งเตะบอลและเลียนแบบจู๊ด เบลเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนมากมาย พ่อแม่บอกลูกว่า ถ้าจู๊ด เบลทำได้ลูกก็ทำได้ ฟุตบอลกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอีกครั้ง ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ทีมชาติไทยฝึกซ้อมอย่างหนักทั้งด้านร่างกายโภชนาการจิตใจและระบบทีมจู๊ด เบลเพิ่มพลังบวกให้ทีมขวัญกำลังใจของทุกคนสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะการมีนักเตะระดับสูงอยู่ร่วมทีมทำให้ทีมทั้งหมดมีความมั่นใจมากขึ้น ทั้งหมดนี้นำไปสู่ข้อสรุปเดียวว่า ปี 2025 ทีมชาติไทยกำลังเข้าสู่ซีเกมด้วยความพร้อมที่สุดเท่าที่เคยมีมา คนทั้งชาติรอคอยโลกกำลังจับตาและคู่แข่งกำลังรู้สึกกดดันคำถามเดียวคือ ทีมชุดนี้จะพิสูจน์ให้เห็นในสนามได้หรือไม่ จู๊ด เบลเทราวัฒน์นนทนสุริยะกิจสัจใจและพิราวุธจะสร้างประวัติศาสตร์ได้จริงหรือ และไทยจะกลับมาครองแชมป์ซีเกมได้หรือไม่ ไม่ว่าสุดท้ายผลจะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งแน่นอน ปีนี้ทีมชาติไทยไม่ได้มาเพื่อแข่ง แต่มาเพื่อคว้าแชมป์ทุกจังหวะในสนามจะเต็มไปด้วยอารมณ์ ความเร็วความมุ่งมั่นและคุณภาพของทีมทุกการจ่ายบอลการยิงการเซฟการสกัดและทุกประตูจะเล่าเรื่องราวของความฝันของชาติ และจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่กำลังมาถึง ชาวไทยทุกคนรอคอยช่วงเวลาที่จู๊ด เบลก้าวลงสนามแล้วเสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆ จะดังกระหึ่มไปทั่วประเทศ